ไอ้โกสไลเดอร์บ้า นายบังอาจมาว่าฉันเหรอ ได้ ฉันจะเตะนาย
เราต้องไปดับไฟโกสไลเดอร์ที่หัว ถ้าแกไม่โดนหรอก ฉันเป็นธาตุไฟ ฉันจะไปฆ่าน้ำได้ไง แกนี่ แกแน่จริงก็มาสิฆ่าฉันไม่ได้หรอก แกฆ่าฉันได้ แกต้องเอาไปหาสมบัติที่ฉันซ่อนมา ได้ ฉันจะไปหาให้ แกห้ามมายุ่งฉันอีก ได้เลยเว้ย
ได้เลย
พนักจะเล่าอยู่หลังแกนี่นะ ฉันต้องรีบไปแล้ว
ต้องพูด
ติดตามตอนต่อไป
ครั้งหน้าจะเป็นยังไง ฝากกดติดตามนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์เยอะจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจ ให้ทำ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย